ความต้องการที่อยู่อาศัยในปักกิ่งแข็งแกร่ง ช่วงวันชาติจีนยอดซื้อจองคึกคัก หลังจากมีการประกาศนโยบายที่อยู่อาศัยใหม่ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในเมืองชั้นนำอย่างปักกิ่งและเซินเจิ้นพบว่า ความต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะในส่วนของการซื้อบ้านใหม่ในช่วงวันหยุดวันชาติจีน การเติบโตดังกล่าวยังคงดำเนินต่อเนื่องในช่วงวันหยุดวันชาติและเทศกาลไหว้พระจันทร์ โดยมีผู้อยู่อาศัยจำนวนมากใช้วันหยุดยาว 8 วันนี้ เพื่อเปรียบเทียบและเลือกซื้อบ้านในฝันของตนเอง ในเขตทงโจวมีโครงการที่อยู่อาศัยใหม่เปิดตัวเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับช่วงวันชาติและการประกาศใช้นโยบายใหม่ ผู้พัฒนาโครงการระบุว่ามียอดขายแล้วกว่า 60% ของยูนิตชุดแรกจากทั้งหมดกว่า 760 ยูนิต และได้มีการเซ็นสัญญาออนไลน์เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งโครงการพัฒนาในเขตทงโจวได้เปิดพื้นที่จัดแสดงแบบ Live Action เพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณภาพและการออกแบบของที่อยู่อาศัยที่ได้รับการยกระดับภายใต้นโยบายบ้านคุณภาพหรือ Quality Housing มุ่งมอบประสบการณ์การอยู่อาศัยที่เหนือกว่าให้กับผู้ซื้อ